โอ๊ย กินข้าวกันเสร็จแล้วอิ่มมากเลยอ่ะทำอะไรกันต่อดีอ่ะ
ใช่ ดูดิยังเหลือน้ำอยู่อีกเลย
เออน้ำยังเหลือเยอะอยู่เลยอ่ะ
ไปวิ่งเล่นกันปะ
วิ่งเล่นเหรอเหนื่อยนะ
ก็กินอิ่มมาก็ตื่นจะสิ
เออ เดี๋ยวก็สำเร็จออกมาหรอก
เออ
หรือว่าจะไปออกกำลังกาย
ออกกำลังกาย
มันจะได้ ช่วยย่อย
ก็ดีนะ
ไม่ไม่นั่นดูเขาบอกที่สุด
งั้นออกกำลังกายก็ได้
แล้วจะไปออกกำลังกายที่ไหนล่ะ
อ๋อ สวนหย่อมนั่นไง
ไปเลยไหม
ไปปะ ไป ไปเลยดิมา นู่นมาเร็ว พวกมันสองตัวรอกันอยู่ตรงนั้นแหละนั่นไง เออ โอ๊ย
กว่าจะมาได้นะพวกมึงเนี่ย
เออทำไมมาช้ากันจังวะ
จะออกกำลังี
พอด มีน้องๆมาหา
มี น้องๆมาหาก็เลย คุยกับน้องๆกันก่อน
แล้วจะออกกำลังกายตรงไหน
นี่ดิกว้างๆดี
เออ
ไปดิ โอ๊ย เนี่ยเดี๋ยวมาวอร์มท่ากันก่อนแล้วค่อยเว้น หน้ากระดาน เตะทิ้งกันทำไมวะ เร็ว ไป คิดท่าคนละท่า
มึงก่อนเลย
ใครเริ่มก่อน
มึงอะเออก่อนเลย
ก็ได้วะ
โอเคค่ะ
โอ้ยโอ้โห โอ้โห 1 ถึง 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
โต๊ะขาหัก
หนึ่ง
พอแล้ว
โต๊ะขาด
สอง
มึงจะบ้าหรือเปล่าวะ ขาแทบฉีก ลงมา
เออไอ้นี่หลวงพ่อมึงจะดีเหรอ
ไป
อุ้ย อย่างนี้ทำได้ด้วยเหรอติดไม่ติดคุกเหรอเนี่ย
โอ้โห
ยอมเถอะ
ยอมรับเลยยอมรับเลย
ไม่น่าเชื่อ
มันไม่สิ
แกนับแค่5 วิก็พอแล้ว
เขามีแต่ท่านี้
4 5 6 7 8 9 10มา
หนึ่ง
โต๊ะขา
สอง
ไปจี
ไป
สาม
มาแล้วมา
กลับเข้าที่
สี่ ห้า หก
มึงไม่ตามบทอยู่คนเดียวเลย
เก้า
ต่อไปตาเรานะ ทำง่ายๆนะ
อ่ะ โอ้โห โอ้ อันนี้ยังพอได้
หนึ่งเป็นนักบอลมาก่อน
หนึ่ง สอง สาม สี่
ผักเกลือไหมอ่ะเอาเรื่องหมอเอาหายหมอผักกูเนี่ย
เก้า
ต้องทำไมอ่ะ
เฮ้ยหยุดก่อนจะมันตีกัน โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ทะเลาะกันได้แล้ว
วอฟเฟิลหายเลย
ไปวิ่ง ไป สาม สอง หนึ่งเริ่ม เฮ้ย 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 เป็นไร เฮ้ยเป็นไร ไหวเปล่า
ไม่ไหว
ไม่เป็นไรอ่ะ
พอแล้ว
เป็นไรเป็นไรบ้างปะเนี่ย
โอ้ยเดี๋ยวเราช่วยประคองนะ
โอ้ ช่วยประคองมันลุกขึ้นตัวมันหนักยกไม่ไหว
ไอ้บอลช่วยหน่อยไอ้บอล
โอ๊ย
กูเจ็บแล้วนะ
พาพี่ไปห้องพยาบาลก่อน พัด เฮ้ย ไปเร็วๆ
โอ้ยหนักจังเลย
นั่ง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 
โอ้ยโอ้ยช่วยด้วย
ลุกขึ้นลุกขึ้น
โอ้ย
นอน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 จะได้หายเจ็บ
นอน
นอนหายเจ็บ
นอน นอน
นอน
นั่งนั่งดีกว่านั่งดูแผล
งั้นก็นั่งรอไปก่อนก็แล้วกัน
ทำงาน
เออพวกเราไปหาอะไรกินกันก่อนดีกว่า
ได้
อร่อยเลย ไม่แบ่งใครเลย แมวไม่กลัวได้ไงน่ะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สองสาม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปโยนสักทีอ่ะ
โอ้ย
เออ
มึงไม่รู้มองไม่ใช่พลัง
เขาห้ามเล่นเลย เขาห้ามเล่นเลย วิว
แม่งไหลแล้วเนี่ยไอ้ที่มัน
โชว์ให้ดูไก่มาหลบมาหลบ
ที่ไม่ใช่โดน เรียก ไปถ่ายฉากต่อไปจ้า
ต้นหอม
3 2 1 คุณตากล้องครับ คุณรู้สึกยังไงกับนักแสดงพวกนี้ครับ
ไอ้ม่อนแม่ง ภูมิแพ้แพ้แมวแต่ไปเล่นกับแมว มีรูปด้วย เฮ้ยเอาต่อขึ้นรูปให้
โอเคขอบคุณครับ
มันแพ้แมวแต่มันไปเล่นกับแมวอ่ะ
<laughs> โอเคขอบคุณครับ คุณอาทิตย์ครับ คุณรู้สึกยังไงกับเหล่าเพื่อนๆนักแสดงของคุณครับ
เบื่อ
เอาไอ้นี่
ไม่เบื่อมึงไม่ได้เบื่อ เบื่อไอจูน
ดัง
เบื่อมอนแล้วก็ เบื่อไอเปอร์
ๆ เบื่อทำไมอ่ะ
มันแบบไม่รู้อ่ะ มัน กวน
คุณเบื่อผมแต่ผมเป็นคนให้ค่าจ้างคุณนะครับ
คุณสวัสดีครับ
โอเคงั้นขอบคุณครับ คุณจูนฮะ คุณรู้สึกยังไงกับเหล่าเพื่อนๆนักแสดงของคุณฮะ
รู้สึกสนุกมากเลยแต่ก็เหนื่อย
สนุกแต่เหนื่อยอ่ะก็จริงนะฮะ แล้ว คุณรู้สึกยังไงกับการที่เพื่อนที่ชื่ออาทิตย์ของคุณฮะ ที่เป็นเพื่อนนักแสดงกับคุณ บอกว่าคุณน่าเบื่อฮะ
ผมเฉยๆครับผมไม่สนใจความคิดเห็นของคนอื่นครับ
โอเคยังไงก็ขอขอบคุณทุกๆคนนะครับที่ให้ความคิดเห็นนะครับ ส่วนผมก็ สนุกดีแต่ก็เหนื่อยแล้วก็เบื่อด้วยฮะเพราะว่า มันน่าเบื่อต้องมาตาม
ไหนบอก
บอกว่าคนนี้มาอยู่ตรงนี้ คนนี้มาอยู่ตรงนู้น คนนู้นมาอยู่ตรงนี้ คนนี้มาอยู่ตรงนั้นนะครับมันน่าเบื่อมากเลยนะฮะซึ่ง
แล้วทะเลาะกันอีก
ใช่นะฮะแล้วก็ทะเลาะกัน
ไม่ต้องพูดครับก็ได้
คือแบบ เบื่อมากๆ ขอบคุณครับ
ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ